สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมารายงานเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง Greater Mekong Subregion หรือที่เรียกว่า GMS ค่ะ สำหรับความเป็นมานะคะ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจธรรมชาติ ที่มีแม่น้ำโขงไหลผ่าน ซึ่งมีพื้นที่รวมกันประมาณ สองจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร โดยกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง หก ประเทศนะคะ ได้ร่วมกันจัดตั้งแผนพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกัน และตั้งอยู่บนพื้นฐานของการมีประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมร่วมกันค่ะ โดยได้รับความช่วยเหลือจากธนาคารพัฒนาเอเชียค่ะ โครงการ GMS นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการขยายตัวทางการค้า การลงทุนอุตสาหกรรม การเกษตร และบริการสนับสนุนการจ้างงาน และยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้นค่ะ ส่งเสริมและพัฒนาความร่วมมือทางเทคโนโลยี และการศึกษาระหว่างกัน ตลอดจนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ส่งเสริมกันอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ถัดมานะคะ โครงสร้างและประเทศสมาชิกค่ะ ประเทศสมาชิกเศรษฐกิจธรรมชาติที่มีแม่น้ำโขงไหลผ่าน หรือว่า GMS นะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ราชอาณาจักรกัมพูชา กัมพูชานะคะ ความสำคัญของการพัฒนาประเทศ ได้แก่ การสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มั่นคง ยั่งยืน และเท่าเทียมกันค่ะ เพิ่มโอกาสการจ้างงาน การปรับปรุงธรรมาภิบาล และลดความยากจนต่อไปค่ะ สอง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยเฉพาะมณฑลยุนนานนะคะ กวางสีและยุนนานเป็นเกตเวย์ที่สำคัญสำหรับการค้าระหว่างประเทศของประเทศจีนนะคะ โดยลงทุนด้านการขนส่งขนาดใหญ่ที่มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการเชื่อมโยงต่อกับประเทศ GMS อื่นๆ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังส่งเสริมความร่วมมือ GMS ที่เพิ่มขึ้นในภาคส่วนต่างๆ เช่น เกษตรกรรม การศึกษา พลังงาน สิ่งแวดล้อม การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และสุขภาพอย่างแข็งขันค่ะ สาม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศเดียวนะคะที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แต่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และได้รับผลประโยชน์จากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ซึ่งความพยายามในการที่จะกระจายเศรษฐกิจและสร้างความเชื่อมโยงและความร่วมมือเกี่ยวกับ GMS นะคะ และพันธมิตรอาเซียนจะนำไปสู่การเติบโตและความเจริญรุ่งเรืองในปีต่อๆไปด้วยค่ะ สี่ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เมียนมากำลังอยู่ในเส้นทางสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจและลดความยากจนค่ะ ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ และที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ที่เป็นทางแยกของเอเชีย ในความร่วมมือทางเศรษฐกิจของ จี เอ็ม เอส นะคะ โดยมีการปฏิรูปอย่างกว้างขวาง ในขณะที่เพื่อสนับสนุนพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมในวงกว้างที่ครอบคลุมและยั่งยืนค่ะ ห้า สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยความร่วมมือของ จี เอ็ม เอส มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาของเวียดนาม เวียดนามกำลังมองหาพัฒนาเศรษฐกิจตลาดที่มีพลวัตมากขึ้น ซึ่งสามารถแข่งขันกันได้ในทั่วโลก และให้การเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนและเท่าเทียมกันค่ะ หก ราชอาณาจักรไทย ประเทศไทยมีความก้าวหน้าในการพัฒนา ได้ลดความยากจนอย่างมาก และปรับปรุงบริการทางสังคมของตนเองเป็นอย่างมากค่ะ แม้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อไม่นานมานี้ได้เริ่มดำเนินการปฏิรูปเศรษฐกิจ และนโยบายอย่างกว้างขวาง ภายใต้ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ และนำโดยยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ยุทธศาสตร์ระดับชาติจะช่วยแก้ปัญหาความไม่เท่าเทียมกัน และบรรลุการพัฒนาที่ยั่งยืน ในส่วนต่อมานะคะ วัตถุประสงค์หลักของกรอบความร่วมมือ Greater Mekong Subregion หรือว่า จี เอ็ม เอส นะคะ ด้วยการสนับสนุนจากธนาคารพัฒนาเอเชีย แผนงาน จี เอ็ม เอส มีส่วนช่วยในการผลักดันให้เกิดการจัดทำและดำเนินโครงการความร่วมมือระดับภูมิภาคในหลากหลายสาขา โดยความร่วมมือในระยะแรก ครอบคลุม เก้า สาขาที่มีลำดับสูงสุด ได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมขนส่ง และการอำนวยความสะดวกทางการค้าและการขนส่ง ด้านพลังงาน ด้านการสื่อสารโทรคมนาคม ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ด้านการท่องเที่ยว การค้า ตลอดจนการลงทุนในภาคเอกชน และการสนับสนุนและช่วยเหลือในด้านเกษตรกรรมค่ะ การดำเนินงานนะคะ แผนงานความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ระบุแนวทางการดำเนินโครงการที่มีความสำคัญของอนุภูมิภาคในหลากหลายสาขาค่ะ โดยแผนงาน จี เอ็ม เอส นะคะ ได้กำหนดกลยุทธ์ไว้ร่วมกัน สาม ด้านดังนี้ค่ะ ด้านที่หนึ่ง สร้างความเชื่อมโยง ด้านที่สอง เสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขัน ด้านที่สาม เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับชุมชนค่ะ Focus Area ในด้านที่หนึ่งนะคะ คือด้านเกษตรกรรม เกษตรกรรมเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ประชาชนและรัฐบาลในกลุ่ม จี เอ็ม เอส นะคะ กำลังทำงานเพื่อพัฒนาแนวทาง การที่อนุรักษ์ที่ดินและทรัพยากรน้ำไปพร้อมๆกันค่ะ ในขณะเดียวกันนั้นก็เพิ่มผลิตภาพและผลกำไรของงานเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรรายย่อยค่ะ ด้านที่สองนะคะ ด้านพลังงาน โซลูชันพลังงานมีความสำคัญต่อการพัฒนาอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเป็นอย่างมาก ซึ่งมีความต้องการในการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ซึ่งรวมไปถึงการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และการซื้อขายพลังงานข้ามพรมแดนค่ะ ด้านที่สามนะคะ สิ่งแวดล้อม ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ยี่สิบ ล้านคนในพื้นที่ชนบท พึ่งพาสภาพแวดล้อมโดยรอบในด้านของอาหาร น้ำ พลังงาน และรายได้ค่ะ ด้านถัดมานะคะ คือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ ไอ ซี ที ในปัจจุบันช่วยให้ก้าวข้ามขอบเขตภูมิศาสตร์ทั่วอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ เข้าถึงโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต ทำให้บุคคล ชุมชน และธุรกิจสามารถเชื่อมต่อและทำงานร่วมกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ ถัดมานะคะ ด้านการขนส่ง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง ควบคู่ไปกับนโยบาย และขั้นตอนในการข้ามพรมแดน และการส่งเสริมการค้าเป็นหัวใจสำคัญของความพยายามที่จะเชื่อมโยงไปยังประเทศต่างๆ ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ ด้านที่เจ็ดนะคะ การอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งและการค้าค่ะ ประเทศต่างๆใน จี เอ็ม เอส นะคะ กำลังทำงานเพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายสินค้า และบริการข้ามพรมแดนเร็วขึ้น ง่ายขึ้น ถูกกว่า สอดคล้องกันมากขึ้น และมีความครอบคลุมมากขึ้นค่ะ ด้านที่แปดนะคะ ด้านการท่องเที่ยว ประเทศต่างๆใน จี เอ็ม เอส กำลังทำงานร่วมกัน เพื่อส่งเสริมอนุภูมิภาคให้เป็นจุดหมายปลายทางเดียวกันสำหรับผู้ที่มาเยือนจากต่างประเทศค่ะ เพื่อให้มีการพัฒนาจุดหมายปลายทางที่แข่งขันได้ สมดุล และยั่งยืนมากขึ้นค่ะ โดยได้กำหนดกลยุทธ์ไว้ ห้า ประการ คือ หนึ่ง พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สอง ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว สาม ปรับปรุงประสบการณ์และการบริการของผู้มาเยือน สี่ ดำเนินกิจกรรมการตลาดและส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ และ ห้า อำนวยความสะดวกด้านการเดินทางในภูมิภาคค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของกลยุทธ์นะคะ จี เอ็ม เอส ของเราแบ่งกรอบยุทธศาสตร์ออกเป็น สาม แบบนะคะ คือ หนึ่ง กรอบยุทธศาสตร์โครงการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง พศสองห้าเจ็ดสาม ค่ะ สอง กรอบยุทธศาสตร์โปรแกรม จี เอ็ม เอส ปี สองห้าห้าห้า ถึง สองห้าหกห้า ค่ะ สาม แผนปฏิบัติการฮานอย พศสองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าหกห้า ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะมากล่าวถึงระเบียงเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งทางเดินเศรษฐกิจของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงถนนหรือเส้นทางหลวงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หลากหลาย ซึ่งขนานไปกับเส้นทางคมนาคมหลักค่ะ ในส่วนของสามระเบียงเศรษฐกิจนะคะ วิสัยทัศน์นี้พัฒนาเป็นสามระเบียงเศรษฐกิจหลัก ให้ครอบคลุมการเชื่อมโยงที่มากขึ้น ไปยังเมืองสำคัญและเมืองหลวงในอนุภูมิภาคค่ะ ในด้านของเศรษฐกิจภาคใต้นะคะ ทอดยาวไปตามทางใต้ของอนุภูมิภาค และเชื่อมโยงกันกับกัมพูชากับ หก จังหวัดในประเทศไทยค่ะ รวมถึงกรุงเทพมหานคร สี่ ภูมิภาคในเวียดนาม รวมถึงนครโฮจิมินห์ และ หก จังหวัดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ยังไปถึงทวายในประเทศพม่าอีกด้วยนะคะ และระเบียงตะวันออกและตะวันตกนะคะ จากท่าเรือดานังในเวียดนาม ผ่านสปป.ลาว ไทย และพม่านะคะ ตัดผ่านระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ที่จังหวัดตากและพิษณุโลกของประเทศไทยค่ะ ระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้นะคะ จะประกอบไปด้วย สาม เส้นทาง มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทางเดินย่อยด้านตะวันตก คุนหมิงไปถึงเชียงราย กรุงเทพ ผ่านสปปลาว หรือว่าเมียนมานะคะ สอง ศูนย์กลางย่อย คุนหมิง ไปถึงฮานอย ผ่านไฮฟ่อง เชื่อมโยงกับทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ซึ่งวิ่งไปผ่านไปยังทางภาคเหนือของเวียดนามค่ะ สาม ทางเดินย่อยทางทิศตะวันออก หนานหนิงไปฮานอย ผ่านเส้นทางของโยช่วยพาส และฝองช่วยจัง ไปยังเส้นทางของชงชายค่ะ หลังจากที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ดิฉันได้กล่าวถึงความเป็นมาของ จี เอ็ม เอส ประเทศโครงสร้างและสมาชิก การดำเนินงาน วัตถุประสงค์ Focus Area กลยุทธ์ รวมถึงระเบียงเศรษฐกิจนะคะ จากที่พวกเราได้กล่าวมา หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความรู้ และนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เลิศไหมล่ะพี่เลิศไหมเลิศอ่ะเลิศอ่ะสนใจหรือเปล่า เลิศค่ะ เลิศอ่ะ